ก่อนที่ผม <coughs> จะ พูดอะไรกับ พี่ๆน้องๆในวันนี้ อยากจะให้ พวกเราได้ ได้ร้องเพลง น้องๆที่อยู่ข้างบนนี้ ไหนๆก็อยู่แล้ว ต่ออีกสักเพลงก็ยังก็จะดี เป็นเพลงที่ บางคน ก็ร้องเบา บางคน ก็ไม่ค่อยอยากจะร้อง บางคน ไม่มีที่จะร้องด้วยซ้ำ เพราะไม่มีแผ่นดิน ที่จะให้ร้อง พวกเรา มีแผ่นดิน ร้อง เขินๆอายๆ ทำไมเราไม่ร้องดังๆ ไปอายใคร สักวันหนึ่ง ถ้าเราไม่มีที่ร้องนะ เพลงนี้เราจะไม่ ไม่ได้ร้องเลย เพลงชาตินี่ อยาก ผมอยากจะพาทุกท่านได้ ได้ร้องเพลงชาติร่วมกันก่อนที่เรา จะมาพูดคุยกันต่อ สักสักเพลง กับขออนุญาต ท่านใดที่ไม่ปวดเข่าก็ลุกนิดหนึ่ง ผู้อาวุโสจะเยอะ วงดนตรีเราพร้อมนะครับ วงอะไรนะครับออเคสตรานะ ครับ ผมจะเป็นต้นเสียงนะ เคารพธงชาติทั้งหมดตรง ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไม่รวนไม้ รักสมัคร ที่ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคงขี สลาเลือดทุกอยากเป็นชาติ ประเทศไทยทวีมีชัยชโย